สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวานนะครับ ติดกันงามวงวาน30นะครับ ติดถนนใหญ่เลย เข้าซอย30ไปมีที่จอดรถด้านหลังนะครับเข้าไปจอดรถด้านหลังเดินเข้าหลังร้านได้เลย นะครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า Ducati Hyperstrada กันนะครับ คันนี้ปี14นะครับ ชมกันของแต่งเต็มลำเลยนะครับ สีสดๆเจ้าของใช้รักษามากนะครับ การ์ดแฮนนี่ MotoPlay นะครับ ไล่มาเรื่อยๆมีสปอตไลท์นะครับ FV นะครับ กันล้มล้อหน้านะครับ ของ RG Racing นะครับ การ์ดด้านบนนี่เป็นของ Powermoto นะครับ ผ้าพันข้อนะครับ ของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ กันแคร้งเล็กๆนะครับ ตามมาด้วยท่อ Arrow สลิปออนนะครับของแท้นะครับ กระเป๋า จากศูนย์นะครับ ที่ยกสแตนด้านหลังเป็นของ RG เหมือนกันนะครับ ยาง Scorpion Tail เต็มๆนะครับ โซ่สเตอร์ใสๆนะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ สีแดงสดๆเลยนะครับ สีขนาดนี้สภาพขนาดนี้ดูไมล์แล้วจะไม่เชื่อนะครับ 34,000นะครับตัวนี้ service 30,000มาเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ฟังเสียงท่อ Arrow กัน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตรออโต้ซาลอนด้วยครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคันต่อไปสวัสดีครับ